โอ้ยตัวรีบเลย
เราก็นั่งเฉยเสีย เราเราเราหยอดเงินอยู่รอยพระบาทยี่สิบบาทใช่ไหมมีเหรียญสิบสองเหรียญแล้วก็นั่งกราบพระบาทแล้วก็ขอพระเจ้าว่าข้าพเจ้าอยากรู้อ่ะแล้วถ้าไม่รู้ก็คงจะต้องตายที่นี่
ครับ
เจ้ากวางตัวนั้นเขามาหยุดอยู่ตรงหน้าครับ
ครับ
แล้วเขาก็มอง เขาไม่มองหน้านะเขา แล้วเขาก็ ทำท่าเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันไม่น่าเหมือนกวางในทีวีอ่ะมันใหญ่อ่ะแล้วก็นี่เหรอว่ากวางยังกับควาย แล้วมันก็กลับ ตอนนั้นหกโมงเย็นแล้วเราก็ เนี่ยมันอยากตายก็ต้องตายอยากให้เอามันขวิดท้องอ่ะ แล้วก็ให้เจ็บทีเดียวอ่ะแล้วก็ให้มันขาดตรงเนี้ยเพราะมันโยมมันคุณโยมเป็นนักวิจารณ์ก็รู้ใช่ไหมมันคิดไม่หยุดอ่ะ
ใช่
แล้วเราหยุดไม่ได้อ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้โยมคิดคิดแบบของโยมใช่ไหมมันมีหน้าที่มีเงินเดือนอยู่แต่อาจารย์คิดไม่มีเงินเดือนอ่ะไม่มีอะไรเลยแล้วมันคิดอยู่ได้ว่าแล้วพระเจ้าบอกเนี้ยทุกคนไม่ยอมรับอ่ะ บอกว่าพระเจ้าโกหกเนี้ย แล้วมึงมาบวชกันทำไมวะ บอกว่าทุกข์กับความดับทุกข์พระเจ้าสอนจริงแต่อย่างอื่นนะเขาว่าอย่าแน่ใจนะแต่เราแน่ใจซะแล้วไง ไม่มีใครบอกเราได้แล้วก็ตายดีกว่า หลังจากนั้นครับ มันช็อกไง เกิดการช็อกจริงๆความคิดหยุดขาดก็ช็อก เพราะว่าถูกช็อกอย่างแรงการใช้ความคิดช็อกตัวเอง คิดไม่ได้แล้ววิตกอะไรไม่ได้แล้วก็นั่งภาวนาไปด้วยที่หมดความคิดจิตมันก็ค่อยไต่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 เพราะหมดความคิดเพราะมันคิดอย่างหนักหลายปีไง
ครับ
พอจะหมดความคิดก็หมดความคิดซะดื้อๆเลย
ครับ
เพราะมันช็อกไงเพราะเราผ่านความตายมา มันก็ไต่ลมลมมันก็ไต่อย่างละเอียดวิ่ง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 เข้าตัววิ่ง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 จากชั้นบรรยากาศในความคิดเข้ามาสู่เข้ามาสู่เข้ามาสู่ใจจมูก
ครับ
จากไปจมูกก็วิ่งวิ่งเข้าเข้าเข้าสู่ตรงนี้เข้ามาสู่ตรงฐานของจิต เข้าออกเข้าออกเข้าออกเป็นอานาปานอย่างเร็วเร็วเร็วเลยเลยเราไม่รู้เวลาแล้วไม่ได้นอนเลยครับ ทำงานตลอดเลยจากความคิดมาเป็นการกระทำจนจิตรวมเข้าเป็นฌานใหญ่สุดเขาบอกว่าเป็นสมาบัติแปดใหญ่สุดเลย ปึ๊บแล้วนั่งนิ่งอยู่อย่างนี้สง่างามมากเลยจนเช้าก็ไม่ต้องเคลื่อนไหว จิตมันดื่มด่ำเต็มที่แล้วมันเปิดโลกธาตุหมด และก็ไปเจอกับ สิ่งที่เราต้องการจะเจอไปพันเตพระกวาไปกราบพระองค์เลย คือมันเป็นทางมากมายเลยเราก็ไม่ได้คิดไปเองแล้วอ่ะมันเป็นมิติแล้ว แล้วพระองค์ก็มาพระพุทธเจ้ามาแต่ละครั้งจะต้องมีพระภิกษุห้าร้อยรูปตามจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้า ถ้าไม่งั้นตัวปลอม พระอรหันต์ทั้งห้าร้อยลงมาแล้วพระพุทธเจ้าก็เมตตาเห็นหน้าชัดมากแลเห็นพระองค์เป็นมนุษย์นี่แหละ พระองค์เป็นปัจจุบันองค์ปัจจุบันเนี่ยที่เขียนศาสนาให้เราพระองค์ก็บอกว่า ดูก่อนภิกษุอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วน ขันธ์ของเจ้ากำลังจะไม่ไหว กรรมของเจ้ากำลังจะถูกคลี่คลายแล้วอย่าโทษคนอื่นเจ้าเคยสอนผิดเจ้าก็ได้รับสิ่งที่ผิด บัดนี้เจ้ายอมแล้วใช่ไหมบอก กระหม่อมพันเตภควาข้าพเจ้ายอมแล้วข้าพเจ้าหนีทุกข์แล้วเจ้าค่ะดีล่ะภิกษุจงดูเอาไว้นะที่ใดมีสุขที่นั่นมีการปรุงแต่ง ที่ใดมีทุกข์ที่นั่นมีการปรุงแต่ง เห็นสุขรู้สุขวางสุขเห็นทุกข์รู้ทุกข์วางทุกข์ภิกษุทั้งหลายเจ้าจะได้มีสติ เมื่ออยู่ในสุขอย่าหลงระเริงในสุขเมื่ออยู่ในทุกข์อย่ากระวนกระวายกับทุกข์ ให้รู้ตัวว่ามันทุกข์และมันสุข คืนสติคืนกับตัวเองให้ได้แล้วมาพบพระพระตถาคตได้อีก ตรงนี้นะ เจ้าข้ากับผมพบได้ พบได้ทุกคนมีสิทธิ์พบพระพุทธเจ้าได้หมด ขอให้พวกเราจงเป็นคนที่ต้องการพบ ในวันใดวันหนึ่งที่กรรมของเราเนี่ยยุติลงเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะมาแสดงธรรมให้เราฟังได้ พระพุทธเจ้าอยู่กับพวกเราทุกคน น้ำตามันก็ไหลในในในคนมีสมาธิน้ำตามันไหลแบบอย่างเงี้ยนะแต่เราไม่ได้สะอื้นนะมันไหลตลอดเลยขันมันสั่นไง ต่อมใต้มันทำงานแต่เราก็นั่งทำนายคุยอยู่ร่างกายมันมีอาการแต่ว่าจิตได้อยู่ข้างบน ท่านก็บอกว่า ท่านก็หันไปหาพระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็ตีระฆังที่วัดนะ ระฆังนั้นตีทีเดียวก็ดัง มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะ เราอยู่ตรงกลางก็ก็หมอบกราบ เสร็จแล้วพระเจ้าก็สอน นะพูดแล้วร้องไห้เลยนะเสร็จแล้วท่านก็ท่านก็ปล่อยเราลงมา จากพระนิพพานอะลงมานี่มันก็จะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพื้นมันเปิดปุ๊บแล้วมันก็ลงมาตรงเนี้ย
ยี่สิบนาทีได้ไหม
ซึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเข้ามาในนี้
เออสิบห้าก็ได้
ลืมตาฟื้น ตัวแข็งขยับไม่ได้ ไม่รู้วันรู้เวลาแต่รู้ว่า อ๋อแล้วมันตีสี่กว่า
เลยก็ได้
นั่งสองทุ่มอ่ะ ตัวก็แข็งอยู่ใช่ไหม ก็ทบทวนว่า ไปยังไงมายังไงแล้วอาการเป็นยังไงทำไมถึงเป็นสมาธิ แล้วไปเจอยังไงมันหลุดไปทั้งล่างเลยแล้วคุยกันยาวด้วย แล้วขยับไม่ได้ครับ แล้วก็นั่งตรองตรองอยู่ตลอดแต่ได้ยินเสียงครับ เสียงยังก้องอยู่เลยเหมือนพระองค์ตามมาส่งบอกว่า ดูก่อนพระ หลังจากนี้ไป สุเออเธอไม่มีอาบัติแล้ว เธอจงรักษาสติตรงนี้เถอะที่ใดมีสติที่นั้นมีศีล เธอไม่ต้องมานั่งพะวงไอ้ศีลเยอะๆอย่างนี้แล้ว ให้เธอรักษาอารมณ์นี้ไว้ว่า
บางอาจารย์
สุขรู้วาง
ปู
ทุกข์รู้วางไม่ใช่ไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์แล้วเราไม่เอาอย่างนี้พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละบาป พอรู้ว่าโลกนี้เป็นสุขเป็นทุกข์แล้วไม่เอาเนี่ยบาปทำตัวเป็นพระอรหันต์ สุขมารู้โลกนี้มีสุข รู้แล้วก็รับรู้เลยนะแต่ไม่ติดใจแล้วก็วางเสียเสพแล้วก็วางทุกข์รู้มาเสพด้วยจิตแล้วก็วางมันเสีย อย่าไปนึกว่าเราเนี่ยอยู่เหนือมันแล้ว พอนึกว่าเราอยู่เหนือมันปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นอรหันต์ดิบ และจะไม่มีทางได้พบความสงบในชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้จักสุขจริงทุกข์จริง นะผู้มีปัญญาจะต้องจับความรู้สึกตัวเองให้ได้ว่าเราสุขวันนี้กี่ครั้งทุกข์กี่ครั้ง ด็อกเตอร์เป็นนักปราชญ์เมื่อคืนนี้อาจารย์สื่อสารกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกว่าเจอปราชญ์ไหม อาจารย์ว่า เจอนะครับโยมเป็นนักรบสมัยเจงกิสข่าน เป็นผู้วางแผนให้กับอยู่ใกล้ชิดกับขงเบ้งมากโยมจึงเป็นอย่างนี้นะนะคือ ในนี้คือที่เห็นเมื่อคืนนะคือสงสัยว่าดร.ก้องภพคือใครทำไมทำไมถึงมี มีความรู้สึกว่ามีพลังที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกเขาเป็นใคร พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสมัยหนึ่งอ่ะมียุคเมืองจีนมีสงครามก็จะมีขงเบ้ง แล้วก็ไปเห็นหน้าขงเบ้งอ่ะตัวแกสูงใหญ่ใช่ไหมดำและโยมนี่เป็นเป็นคนเก็บบัญชีอ่ะคือคำสอนมาแล้วก็เรื่องดาวไง แต่โยมเป็นเด็กเด็กมากเลยอายุสิบกว่าขวบเนี้ยอยู่กับเขา แล้วโยมก็ไปรับราชการต่อกับ เอ่อ เล่าปี่ แล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้เองแล้วโยมก็สร้างบารมีด้วยคือสร้างห้องสมุด เก็บคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรไว้อะ นี่เองอะทำให้พอโยมเกิดมาด็อกเตอร์เกิดมาในชาตินี้พอเห็นการด้านการเรียนแล้วมันก็ ของเก่าออกหมดเลยก็ ง่ายเป็นปอกกล้วยได้ตั้งแต่เด็กอะจนได้เกียรตินิยมไม่รู้กี่ใบใช่ไหมฮะ
เจียอุยหรือเปล่าครับอาจารย์
อันนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะคือแต่ไม่ไม่บอกชื่อล่ะเอาเป็นว่าพระอาจารย์รู้แบบพระอาจารย์
เจียอุยอ่ะ ครับ
แล้วด็อกเตอร์ก็จะมีอายุยืนนานจนน่าแปลกใจท่านทายว่าอย่างนี้นะท่านบอกว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยไม่เกินพศสองพันห้าร้อยหกสิบพวกท่านเนี่ยจะสร้างตำราใหม่ สร้างตำราขึ้นมาใหม่โดยที่ทุกคนต้องยอมรับท่าน ท่านเกิดมาให้คนยอมรับและต้องยอมด้วย ท่านมีทิฏฐิตรงนี้คือถ้าเราพูดเขาต้องเชื่อ หมายถึงนักวิชาการด้วยกันนะไม่ใช่คนอื่นนะท่านจะเมตตาแต่นักวิชาการที่สอนผิดท่านจะเอาสิ่งที่ถูกกว่าไปบอกเขา แต่ท่านทำได้ไง ในนี้ด็อกเตอร์จะต้องทำตรงนี้ พระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้นะพระพระจากเบื้องบนบอกว่าเขามาตรงนี้ตรงนี้นี้ให้ให้ช่วยเขาให้มีอะไรไปบอกเขา แล้วก็เขากังวลตรงไหนถ้าเรารู้ไปช่วยเขา เพื่อให้งานมันง่าย พันเตภควาแล้วก็พูดอย่างนี้พันเตภควาพันเตภควาท่านก็บอกว่าดีแล้วนะอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยพวกนี้จะทำ เอ่อเป็นศูนย์ ศูนย์ศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์ภัยพิบัติ ศูนย์ศึกษาแบบเต็มรูปแบบที่ทางเหนือเราเนี่ย เป็นเมืองกระจก มีน้ำล้อมรอบ นะ เขาเขามีสปอนเซอร์พวกอาจารย์เคยมีสปอนเซอร์ให้ระดับสูงมาก นะจากองค์การนาซาแกจะทำให้ถ้าพวกเราจะเรียนนะ แล้วแกจะสร้างจากเล็กไปใหญ่ ท่านว่าอย่างนี้นะก็ แล้วผมว่ามันมีประโยชน์กับโลกไหมท่านบอกว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่าตำราที่อยู่ในทุนนิยมน่ะจะกลายเป็นหนังสือที่ใช้ทุนนิยมนะฮะทุกวันนี้พวกโยมอยู่ในกฎจะกลายเป็นหนังสือแบบประชาธิปไตย พวกโยมเขียนหนังสือที่เน้นเรื่องประชาธิปไตยในวิทยาศาสตร์ก็เป็นประชาธิปไตยนะฮะ ธรรมะก็เป็นประชาธิปไตยนะฮะ ฟิสิกส์ก็เป็นประชาธิปไตยนะครับถ้าเราจะทำให้เป็นนะ โยมทำให้เป็นก็เป็นทีนี้ถ้านักศึกษาเขามาเรียนแบบประชาธิปไตย มันก็เกิดเสรีภาพในการเรียนในการคิดในการพูดก็เกิดเสรีภาพทางความคิดเสรีภาพทางความรู้ก็เกิดเป็นยุคเสรีภาพ สันติสุขนะฮะเพราะทุกคนไม่อยู่ในกรอบต้องบังคับ ครูครูบาอาจารย์เขามาใหม่แล้วเขาเขาเป็น character ซึ่งให้ลูกศิษย์เลียนแบบได้เลยว่าการเรียนหนังสือจริงๆต้องอย่างนี้ คือ ลูกศิษย์ก็เถียงไม่ได้เพราะเขาสูงมากอะครูสูงลูกศิษย์ก็เชื่อทำตามก๊อปปี้ตามครูก็จะได้เด็กรุ่นใหม่มาซึ่งมี character อย่างเงี้ยพระเจ้าบอกนะก็เลยต้องให้ทางนี้เป็นครูใหญ่ ให้เป็นครูรุ่นใหญ่เขาจะมีกันหลายคนครับประมาณสามสิบกว่าชีวิตเขาจะมามาสอนหนังสือเรียกว่าเออศูนย์ ศึกษาเฝ้าระวังภัยพิบัติแต่ในนั้นก็จะอิงอิงเรื่องของธรรมะอิงเรื่องอะไรไว้เพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่พวกท่านต้องเฝ้ามองอีกนานเลยทีเดียว เพราะว่ามันมันจะเกิดขึ้นอีกหลายสิบปีทีเดียวพวกนี้เขาต้องสร้างเครื่องมือนะฮะเขาต้องทำหลักสูตรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็อาตมาเห็นอย่างนั้นนะโยมนะ แกมีความสำคัญสำหรับทางธรรม นี่ก็คือที่มาของฝันเหมือนกันแต่มันก็ไม่มันคือเต็มกำลัง
ครับ
คือโหมันจากคนที่ทุกข์มากๆเข้าจนจะต้องเอาความตายมาแลก แล้วจากความตายก็เข้าสู่สมาธิระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วนิ่งสนิทแล้วจิตมันหลุดอีก ก็เหมือนฝันอีกแล้วก็ไปพบกับสิ่งที่ควรจะพบด้วยนะแล้วก็พบแล้วก็ไม่ไม่โอ้โห ทุกวันนี้ก็ใช้คำสอนอันนั้นอันเดียวอะ
ครับ
พอรู้เออสุกมาเออกินข้าวอร่อยนะกินไปไม่ต้องไปคาย แล้วก็โยมก็ไปล้างอะไรเสร็จแล้วก็พิจารณาวางตรงนั้นอย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้ต้องปรุงอะไรก๋วยเตี๋ยวชามนี้ พรุ่งนี้ต้องปรุงใส่อะไรถึงจะอร่อยคืออันนี้ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าจบตรงนั้น จบโยมบอกเอายถาสพีเสร็จปุ๊บ อ้าวกลับวัดกลับวัดเอาอารมณ์ออก
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกใช่ เป็นทางสู่อรหันต์ เป็นทางสู่จิตวิสุทธิ คือจิตที่ปรุงแต่งน้อยที่สุดคือเราคิดได้แต่พระเจ้าบอกในความคิดมีความปรุงแต่ง
ครับ
เพราะมันมีตัวเราเนี่ยเสวยอยู่ว่าอย่างดรเป็นนักวิชาการต้องคิดใช่ไหมแต่คิดเพื่อเป็นของทุกคนคิดให้ทุกทุกคนเป็นตัวแทนทุกคนในการคิด
ครับ
ถ้าดรหยุดคิด งานที่กำลังจะทำอยู่ไม่ก้าวหน้าเพราะไม่ใช่ตัวดรเอง แต่คนธรรมดาเวลาคิดเนี่ย มันคิดเพื่อเอาเข้าตัว คิดคิดคิดขึ้นมาแล้วคิดทั้งวันนะว่าทำยังไงพรุ่งนี้กูถึงจะรวยกว่านี้ ไอ้พวกนี้เวลาหยุดคิดไม่ได้เพราะมันทุกข์จัดแต่ดรเนี่ยถ้าหยุดคิดหยุดคิดได้เพราะท่านทำเพื่อส่วนรวม กำลังวิเคราะห์ของอยู่ให้ทุกคนเนี่ยแล้วคิดอยู่หมุนติ้วติ้วเนี่ย ไอ้พระพุทธเจ้าบอกว่าตรงนั้นอ่ะมันปรุงแต่งโดยไม่มีกิเลสไงท่านบอกว่าปล่อยให้เป็นอิสระคิดได้
ครับ
มันคิดได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวตัวโลภโกรธหลงอยู่ในนั้นอ่ะ มันมีแต่ตัวงานคืองานอยู่ แต่ถ้างานนั้นคือว่าถ้าดรเราพิเคราะห์ดูนะสำหรับอาจารย์นี้นะอย่างอาจารย์ใหญ่แกบอกว่า ถ้าผมคิดไปแล้วเนี่ยข้างในลึกๆเรายอมรับถึงว่าเราอยากได้เหรียญกล้าหาญเราอยากได้เงินเดือนเพิ่ม ที่คิดไปแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะชมเชยเรามีอะไรที่จะต้องมีผลประโยชน์อิงเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการปรุงแต่ง เรียกว่าอุปทาน
ครับ
ยิ่งเราเอาอุปทานไปบอกคนอื่นเขาเรียกอุปทานหมู่ เราอุปทานอยู่แล้วใช่ไหมเอาสิ่งที่ยังไม่ได้ วิเคราะห์อย่างเต็มที่ไปพูดกับคนอื่นเขาเรียกอุปทานหมู่อีกจากอุปทานหนึ่งเป็นอุปทานหมู่แล้วเป็นอุปทานโลก เพราะว่ามันมีตัวเสวยคือเราต้องการอะไร เช่น เราต้องการว่าเราคิดค้นเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อทุกคนมีความสุขอย่างนี้ไม่ใช่กิเลส เพราะเป็นเมตตาพระเจ้าว่าปล่อยให้คิดไปอีก แต่ถ้าเราคิดค้นเครื่องมือนี้ขึ้นมาเช่นน้ำมันชนิดพิเศษ ก็เพื่อให้แบบว่าตอนนี้ต้องมาต่อสู้กับน้ำมันที่แพงอยู่ แล้วเสร็จแล้วก็ถูกกว่าแล้วเราก็ได้กำไรเยอะเปิดบริษัท นี่เนาะ ทีนี้ปุ๊บนะพระเจ้าบอกว่าไอ้ที่ปล่อยให้คิดอยู่เนี่ยเป็นกิเลสแล้ว ต้องหยุดความคิดให้ได้ สรุปแล้วคือคิดที่คิดอยู่อย่างเงี้ยนักวิชาการแต่ว่าคิดด้วยเมตตาเนี่ยยังคิดได้อยู่ ไม่มีบาปเพราะว่าเกิดความเจริญแก่โลก
ครับ
แต่ถ้าคิดไปแล้วเนี่ยได้กับตัวเองเนี่ยพระเจ้าเป็นบาป มันมีอุปทานอยู่ให้วางเสีย
ครับ
วางเสียคือคือกระทบรู้แล้วก็วางกระทบรู้แล้วก็วางอย่าให้คิดมากเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ความคิดนะระบบความคิดของนักวิชาการเป็นอย่างนี้ พระอาจารย์ความคิดมันขาด ระเบิดความคิดไปเลยแล้วมันก็ไปฟังพระเจ้าสอนพระเจ้าจริง เราสอนจริงๆตถาคตสอนเนี่ยโลกนี้โลกหน้าดาวสีตูดาวสิปังดาวจามรอุตรทวีปอมรโคจรทวีปชมพูทวีป อยู่ที่นี่ แล้วเขาอยู่กันยังไงครับคนไทยเรียกเมืองลับแล คนไทยเรียกเอ่อ เบอร์มิวดาคนไทยเรียกนี้ แล้วเขาเป็นมันเป็นมาตั้งแต่ตถาคตก็ยังไม่อยู่ก็เป็น คือเนื่องจากจักรวาลมันแปรเปลี่ยนอย่างนี้มันมันมันมีความซับซ้อนมาก แล้วพวกเขาจะรู้จากเราไหมครับเขากลัวตายเหมือนเรา มนุษย์ต่างดาวก็รู้จักหิวเหมือนเรากลัวตายเหมือนเรา ทุกข์เหมือนเราทุกอย่างแต่ที่เปลี่ยนไปคือฉาก เช่น คือแขนเหมือนเราขาเหมือนเราตาเหมือนเรานะฮะทุกทุกด้วยทุกจักรวาลนะแต่เครื่องแบบเขาเปลี่ยนเช่นเขาออกรบ Predator เขาก็ต้องมีหน้าเหมือนปลาหมึก มีเขี้ยว แต่ถ้าเขาเข้ามาดีศึกษา ชื่อเครื่องแบบจะเกลี้ยงเหมือนกับเหมือนกับเครื่องแบบของพวกนักแข่งรถอ่ะ แต่จะดูสีสันจะต้องสด เท่าที่เห็นนะอันนั้นก็คือว่าฝ่ายดี แต่ถ้าเราไปนิมิตเห็นแบบว่า มีเขี้ยวมาอย่างนี้แล้วก็มีมาอย่างนี้ เราเหมือนกอริลลา อันนั้นคือฝ่าย Star Wars คือเขาเดือดร้อน เขาก็ต้องก่อสงครามเพื่อจะยึดดาวเรา ก็เพื่อเอาของของเราไปไว้คืนดาวเขาเพราะดาวแม่เขาเขามีพ่อมีแม่เขาขาดแคลนทองอย่างเงี้ย แล้วเขามาเจอโลกเราเข้าเขาต้องทำสงครามกับโลกเรา ก็เพื่อเอาทองจากโลกเราไปคืนโลกเขาเพราะลูกเมียเขาอยู่นั่นเกิดการทำสงคราม การทำสงครามนั้นเครื่องแบบจะต้องดูดุ มีเขี้ยวเหมือนแมงป่องบ้างมีเกราะ ดูล่ำใหญ่หรือว่าแล้วอยู่ในชุดที่ออกร้อนๆเราเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ถ้าเราเห็นเป็นนิมิตก็รู้ว่าพวกนี้ถ้าเป็นมนุษย์ต่างพิภพหรือต่างดาวหรือต่างจักรวาลหรือต่างกาแล็กซี่จะต้องมาร้าย แต่ถ้ามาดีจะดูเกลี้ยงเกลามากเนียน นะไม่มีเครื่องแบบอะไรรุงรัง นะฮะ พอบอกว่ากดปุ๊บถอดหน้ามาต้องเป็นหน้ามนุษย์เหมือนเรานี่แหละแต่จะเป็นหน้าเหลี่ยมอย่างนี้ ถ้าหน้าเหลี่ยมอย่างนี้คือมนุษย์ต่างดาว
ก็คือ
มนุษย์ต่างดาว
ก็คือ
คือคือคุณโยมเคยเกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วนะอาจารย์ไม่มั่วนะ คุณโยมเคยเกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเชื้อสายจึงมาต้องเป็นอย่างนี้เพราะทรงคุณโยมต้องเป็นเหลี่ยมก็เรียกว่าอมรโคจร ถ้าเป็นรูปไข่ คือพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดเรื่องแปลกนะพวกเราทุกคนเป็นมนุษย์ต่างดาวครับ ต่อไปอ่านได้เลยพระเจ้าบอกว่าในทวีปทั้งสี่เนี่ยเราคือชมพูทวีปอีสานทวีปที่ล้อมเนี่ย พวกเราจะมีใบหน้าต่างกัน ทวีปหนึ่งชมพูทวีปจะเป็นใบหน้ารูปไข่แบบพระเจ้านี่แหละ ทวีปที่สองจะเป็นใบหน้าสี่เหลี่ยม ทวีปที่สามจะมีใบหน้าแบบพระจันทร์เสี้ยวคือดื้อจัดเหมือนผู้ยิวเห็นไหมฮะคางเขาจะเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วจมูกกุ้มเงี้ยทวีปที่สี่ก็จะมีใบหน้าแบบว่ากลมเป็นดวงอาทิตย์เลย ในสี่ทวีปเนี่ยเราเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว แต่ในโลกเราเนี่ยจะมีคนทั้งสี่หน้า อยู่ในนั้นเพราะว่าเป็นการมวลรวมของทั้งสามทวีปมารวมกันที่นี่ ดังนั้นพวกท่านเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดเคยเกิดมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่ต่างพิภพนะ ท่านพูดรับรองถึงต่างดาวเฉยว่าท่านเคยเป็นมนุษย์ดาวจามรดาวสุตูดาวสิบปังดาวอังคารดาวเสาร์กันมาแล้วเชื้อสายจิตใต้สำนึกก็ออกมาเป็นอย่างนี้ อมรโคจารนี่ นี่เป็นใบหน้ารูปไข่ พระอาจารย์ก็รูปไข่ อันนี้ก็ไข่เนี่ยไข่ นั้นก็ออกเหลี่ยมหน่อย อันนี้ก็ใบหน้ารูปเรียว นะ
<laughs>
อันนั้นรูปเหลี่ยม นะนะรูปเหลี่ยม
อะไรคืออมรโคจารหรือ
คือท่านมันเป็นมันเป็น
คือพระ ศัพท์ผมไม่เข้าใจคำศัพท์อะครับมันแปลว่าอะไรครับ
คือพระพุทธเจ้าท่านแบ่งโลกไว้เป็นสี่มิติ
ครับผม
เราที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นกลมๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ในกลมๆเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านผ่ามันเป็นสี่สี่ซีก ในสี่ซีกเนี่ย คือในวิทยาศาสตร์ยังไม่มีนะ
ครับ
ในสี่ซีกเนี่ยท่านท่านง่ามไว้เงี้ยเขาจะแบ่งเป็นเสี้ยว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  นะฮะสามเสี้ยวเนี่ยประกบกันเรียกเรียกว่าโลก ทำนองนี้นะฮะไปอ่านดูนะฮะ
ครับ
มีอมรโคจาร อมรโคจารคือชื่อเขา ทวีปทวีปอมรโคจาร อุตรทวีป
ครับ
ชมพูทวีปพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ฮะแต่พวกเราเรียกว่าโลกพระพุทธเจ้าเรียกว่าชมพูทวีปเพราะสมัยนั้นมันมีแค่นิดเดียว
ครับ
มีแค่อินเดียกับจีนกับรัสเซียนะถ้าถ้าเรียกว่าตอนนี้คือชมพูทวีปเนี่ยถ้าเรียกโอ้ คือมีต้นชมพู่ เรียกว่าทวีปที่มีต้นชมพู่
ต้นต้น ต้นว่าไม่ใช่เหรอครับ
ต้นว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกชมพู
ต้นว่าใหญ่
ครับ
ก็คือต้นว่าเขาเขาเรียกว่าทวีปที่มีต้นว่า
ครับ
โลกเนี่ย
ต้นว่า
นะแล้วก็มีอุตรทวีป นะ ในทวีปทั้งสามทั้งสี่ตัวเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ครับ
นะเอ่ออย่างสมมุติว่า เอานี่เขาแค่เอาโลกใบนี้นะจะมีสี่มิตินะยังไม่ต้องถึงดาวอังคารเลยนะ
ครับ
พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เอ่อมนุษย์อมรโคจารอุตรทวีปชมพูทวีป แล้วก็อะไรทวีปเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเขาจะมีการสื่อสารกับดาวอื่น
ครับ
เพราะว่าต้องต้องแชร์กันแชร์ข้อมูลกัน อ่าเสร็จแล้วเขาเรียกว่าฝัน เขาแชร์กัน
ครับ
พอเขาแชร์กันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาสื่อกับโลกมนุษย์
ครับ
ตอนนี้นะฮะ
ครับผม
มาสื่อกับโลกมนุษย์นี่อาจารย์จะไปแล้วเลยถึงจะรู้
ก็เดี๋ยว จะต้องไปแต่ว่า ผมจริงๆผมสนใจมากอยากฟัง
ครับ
ก็ผมไปส่งมาแล้วครับ
เดี๋ยว
ใช่ไหมต้องเป็นอะไรเอป่ะครับ
เออ
ผมไม่ส่งก็ได้
ผมไปส่งไหมฮะ
เออให้ให้
ก็จะได้
ให้อืม
นะ ผมจะบอกว่าเนี่ย
เรามาคุยกันต่อดีกว่าเพราะว่าอาจารย์จะได้เดี๋ยวอาจารย์จะไปทำงานใหญ่เนี่ย
พม่าพม่าอยู่
ครับ
อาจารย์ควรฟังไว้
ฮัลโหล เออเอ เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ยูชีพจะไปส่งดีกว่าเขายังคุยไม่เสร็จเลย เออ เออ งั้นเดี๋ยวไปทีหลังได้ไหม
นะไปก็ได้
เออ
ไปหลบเชียงใหม่ลามา
ได้ได้ ได้ได้ขอโทษทีนะ
อืม
เออ
โยมชงกาแฟให้แก้ว
เออดีอ่ะ เดี๋ยวจะได้คุยกับท่านได้มาก
อาจารย์จะคุย
กำลังจะ
ขึ้น
ดีดีดีพระอาจารย์อยากคุยธุระกับโยม
พม่าพม่ากับยูเอ็น
โยมโยมโยมคุยได้
เมื่อวานออกข่าวฮะ
ครับ
ให้ระวังแนว ตั้งแต่พะโคตองอูแล้วสแกกัง
เอาไหมเอากาแฟไหม ด็อกเตอร์เอากาแฟไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
มันมันผ่ากลาง
เข้าห้องไปห้องน้ำ
ผ่ากลางพม่า
อ่านอะไรนะ ที่ไปเข้าห้องน้ำ
ลองเดินวันอาจารย์ถามเป็นวัน
ไปให้มันดูต้นไม้ห้อง
ตองอู ใจด้านบน
ไม่ของซองกาแฟหนู
แล้วข่าวว่าที่ วันที่สาม
น้ำฝน